ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับพลอยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาให้ดูความคืบหน้านะคะของ เอิ่ม ที่แห่งนี้นะคะ ก็เรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้เจ้าตัวนี้เลยอะ ชื่อว่าอะไรดีอะ <laughs> คิดไม่ออกนะคะ เอิ่ม ชื่อว่า เอิ่ม ชื่ออะไรดี <laughs> คิดไม่ออกจริงๆนะเนี่ย เอ่อ ดูจากลักษณะมันแล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยว <laughs> ค่อยคิดทีหลังแล้วกันนะคะ ทุกคนเราคิดไม่ออกจริงๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอตกปลาอันนึงก่อนนะคะทุกคน ก็ทุกคนเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเสาแบบเหมือนแบบเสาพลังงานนะคะ ก็คืออันเนี้ย เนี่ย เนี่ย เสาพลังงานเนี่ยทุกคน เออ แล้วก็จะมีเป็นที่นี่ ทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นธนาคารนะคะ เราสามารถขายของซื้อของที่นี่ได้ แล้วก็จะมีป้อมปราการสองอันนะคะ ที่เพิ่มมาใหม่ แล้วเราก็อัปเดตนี้ แล้วก็ต้นไม้เยอะกว่าเก่านะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นนี่เต็นท์นะคะ อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้นี้ตัวอะไรอะ เฮ้ย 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 เมื่อกี้นี้ตัวอะไรอะ ทำไมมันแลใหญ่มากเลยอะ อ๋อ <laughs> ก็คิดว่าแมงมุมยักษ์ โอ้ เอือ ฆ่าตาย เดี๋ยววันนี้เราจะมาล่าอาหารกันทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นเราขอ มีไม้ไหมเอ่ย ไม่มี ช่างมัน เดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เอิ่ม เริ่มแรกเราจะต้องเก็บ ของก่อนนะคะ ชึบ แล้วก็กินค่ะ อ่า เลือดลดนี่หว่า เพิ่งเห็น ว่าเลือดลด ไหนเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน ชึบ ตักน้ำนะคะ วันนี้เราจะมาล่า อาหารกันทุกคน ไม่ได้มาอะไรมากเลยค่ะ แค่จะมา ล่าอาหารเพิ่มเลือดก่อนนะคะ เอิ่ม อันนี้ก็เอาเก็บ เดี๋ยวเราเผาอันนี้ก่อน <laughs> ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอ ไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน นี่มองนี้ถึงจะโอเคหน่อย โอเค มาซ่อมแซมหน่อย เออ ชึบ เรียบร้อย ตรงนี้ ตอนนี้รองเท้าเราก็จะเดินช้านิดนึงนะคะ ยังไม่ได้อัปเดตเลย เออ อัป เดี๋ยว รองเท้า อี พี ที่แล้วมันมีปะ <laughs> จำไม่ได้นะคะทุกคน ไม่ได้สังเกต นี่เราได้เชอรี่หรือเปล่า ใช่เชอรี่หรือไม่ น่าจะใช่แหละ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านเรามาก่อนนะ เพราะมันจะมืดแล้ว มันสีมืดแล้ว กินอันนี้ก่อนละกันเพิ่มพลังงานของเรา เพื่อให้เรามีเลือด ชึบ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ไว้กินที่หลังนะคะทุกคน หญ้าเก็บไป ว้าว ไม่ใช่ จะเก็บอันนี้ ไม่ได้จะเก็บเพชร ชึบ ตอนนี้มืดแล้วนะคะทุกคน มันจะน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ซ่อมอันนี้ก่อน เหมียว น่ากลัวมากๆเลยครับ โอ้ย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 เจ็บ เจ็บ เจ็บหลาย เจ็บหลาย เออ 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 อ้าว อ้าว มือห้าวมากเลย อุ้ย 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 ขอประทานอภัยในคำหยาบนะคะ ลืมตัว โอเค กลัวตัวนี้มากเลยอะ จ้องจะกัดเรา ว้า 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 อย่ากัดฉันนะ ฉันกลัวแกมาก โอเค เลือดเราก็ลด เอ่อ ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ <laughs> ฮือ ฮือ น่ากลัวมากเลย เป็นหนูที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ชึบ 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 ว้าย พังแล้ว นั่นไง <laughs> พังแล้วนะคะ คือเรายิ่งอยู่นานนะคะ ก็จะยิ่งมีหนูเยอะนะคะทุกคน ว้าย กลัวตัวใหญ่มากๆเลย โอเค เราก็ต้องซ่อมไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิพังเด้อ เสี่ยงอันตรายมากเลยเกมนี้ โอเค ตอนนี้เราอยู่มากี่วันแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ สัตว์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เราต้องไปหาอาหารนะทุกคน เพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยแล้วอะ ดูดิ เลือดเราลดอย่างเยอะเลย นี่ อาหารชิ้นแรก เดี๋ยวแร่เราจะค่อยมาตามเก็บที่หลังนะคะ <laughs> โอเค หาอาหาร นี่เห็ด เห็ดอันนี้กินดิบๆไม่ได้นะ ไม่งั้นตายนะคะทุกคน ไก่ นี่ แต่เห็ดอันนี้กินเปล่าๆได้นะ แต่ว่ามันอาจจะได้พลังงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ ตอนนี้ แอปเปิลหรืออะไร ก็ไม่ทราบเหมือนกัน กวาง ใช่ปะ กวาง เอิ่ม ของกินอยู่ไหน นี่ ใช่กวางหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอิ่ม ไม่เจอหมู นี่ตัวนี้มันจะ drop เมล็ดมาด้วยนะ นี่เราได้เมล็ดด้วย อู้อู้อู้เกือบ เกือบแล้ว เกือบมัน เกือบโดนมันขวิดแล้วนะคะ นี่เจ้า เนี่ย อันเนี้ยมันก็กวางเหมือนกัน <laughs> หรือว่ามันกวางคนละสายพันธุ์หรือเปล่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยก็ได้นะ ว้าย ก็ช่วงนี้นะคะพลอยก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะ ทุกคน เราจะพยายามจะไม่ขี้เกียจนะคะ เจอเห็ดเยอะมาก อืม พลอยอยากรู้มากเลยว่าดอกไม้มันมีไว้ทำอะไร นี่ทุกคน เราจะมาสู้กับเผ่า อ้าว เผ่าอยู่ไหนอะ หาไม่เจอ ถ้าเราเจอเพชรเราก็จะเก็บนะคะ เดี๋ยวเราตอนนี้ตามล่าหาอาหาร ไก่ ไก่ไม่ drop เนื้อนะคะ drop ไข่ เอิ่ม เมื่อกี้นี้เหมือนมีคนมา เอ้ย เอ้า เดี๋ยวก่อนหน้านี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ หรือพลอยหลงก็ไม่รู้นะคะ หลงรักเด้อ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> หมู กลับบ้านดีกว่า อ้าว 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 กดผิด กลับบ้านดีกว่านะคะ สิมืดแล้ว ไปกัน อุ๊ย ทรัพยากรเยอะมากแก แต่ต้องรีบกลับบ้านก่อน มันจะมืดแล้ว <laughs> นี่ไงเจอแล้ว โอเค มาถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะ นี่เผาเลย แล้วก็ไข่ แล้วก็เห็ด แล้วก็เห็ดแบบไม่มีพิษ โอเค งำงำงำ โอเค ก็เราห่วงตรงนี้ที่สุดเลยนะคะ เพราะกลัวมันพัง อ่ะแล้วเราก็ให้ให้กดผิด <laughs> ว่าแล้วทำไมมันอันนี้ไม่ได้ อันนี้เต็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเนาะ ขุดต่อไปไม่ใช่ขุดอะไรนะ ซ่อมของต่อไปนะคะ เนี่ยทำไมไม่ชอบทางตรงนี้พังฮัลโหล ฮึ ทำไมชอบพังฮะ ไม่เข้าใจเลย มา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 เข้าไป ก็ โอ้โห มีวันไหนที่แกจะแบบมาน้อยๆไหมเอออ่าแกไม่ได้แอมฉันหรอก ซ่อมไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ